สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี วันนี้พามาดูโรตารี่เมตร60นะครับ ครับโอเค เริ่มที่ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นโรตารี่เมตร63ตาช้างนะครับ เมตร63ตาช้างนะครับ ตัวนี้ก็ฟันสวยนะครับ ฟันสวยครับ ตัวนี้ใช้งานน้อยครับ ฟันสวยครับ โครงสร้างดี โครงสร้างดี สีสันสวยครับ ตัวนี้เป็นเมตร63ตาช้างนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่28,500 บาทนะครับ 28,500 บาท ราคาต่อรองได้ครับ 28,500 บาท ตัวนี้มียอยปั่นให้นะครับ เป็นยอยใหม่ ใหม่แกะกล่องครับ ราคา 28,500 บาท ราคาต่อรองได้ครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับคนที่สนใจ โอเคครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นโรตารี่เมตร60เช่นกันครับ ฟันสวยครับ ฟันสวย ตัวนี้เป็นโรตารี่เมตร60โชคชัยนะครับ ของโชคชัยครับตัวนี้ครับ สภาพประมาณนี้ครับ ทำสีใหม่ให้สวยๆสดๆไปเลยครับ ตัวนี้ฟันสวยนะครับ โครงสร้างดีเช่นกัน ตัวนี้ก็เปิดราคาที่ 26,000 บาทนะครับ ตัวนี้เปิดราคาที่ 26,000 บาทครับ ราคาต่อรองได้ครับ 26,000 บาทครับ ก็สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับสำหรับคนที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ก็ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ